วันนี้เราเห็นคนหนุ่มสาว วันนี้เราเห็นคนรุ่นใหม่จำนวนมากมาย ได้ออกมาแสดงพลัง หน้าที่ของพวกผมกว่า 10 ปีที่ผ่านมา ก็มีคนร่วมคิดร่วมทำแล้วก็รับช่วงกันมาอย่างต่อเนื่อง ถ้าหากวันนี้ ถึงที่สุดแล้วยังมีอิสรภาพ จุดยืนก็ยังเป็นเช่นเดิม หากต้องสูญสิ้นอิสรภาพก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จากที่เคยต่อสู้มาก็ยังคงยืนยันหลักการเช่นนี้ ผมไม่ยอมรับการรัฐประหาร ผมไม่เชื่อ ว่าอำนาจเผด็จการจะสร้างประชาธิปไตย และผมไม่เชื่อ ว่าตลอดเวลาของการรัฐประหารครั้งนี้ กำลังนำพาบ้านเมืองไปสู่ทิศทางที่ถูกต้อง เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนอย่างแท้จริง นี่คือจุดยืนแล้วก็จะไม่เปลี่ยนแปลงไปจากนี้ครับ
เป็นชะตากรรม แต่มันก็เป็นเกียรติภูมิ ว่าการต่อสู้ เพื่อให้ประชาชนมีเสรีภาพต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเนี่ย แม้ จะต้องสูญเสียอิสรภาพหรือถึงแก่ชีวิต มันก็เป็นเกียรติประวัติ ที่ตายหรือ ถูกจองจำเนี่ย มันก็มีทั้งความเจ็บปวดและรางวัล และเป็นความภาคภูมิใจของตัวผู้ประสบชะตากรรม ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ให้เขาภาคภูมิใจว่า ทั้งหมดที่ทำเนี่ยอยู่บนจุดยืนเพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวมของประชาชน จะเจ็บปวด นะหรือว่าจะต้องสูญเสียชีวิต มันก็เป็นการสูญเสียที่มีค่า อิสรภาพหรือชีวิตก็ตาม เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นต่อไปว่า บนถนนนี้เนี่ยการเป็นแกนนำไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ